เดี๋ยวผมพี่อะไร
แล้วจับอะไรมันอ่ะ
ใจยิ้มใจยิ้ม
ทะเบียนรถก็มี
ใจยิ้มใจยิ้ม
ทะเบียนรถก็มี
เอาใจยิ้มก่อน
ไอ้บอลไอ้บอลไปทะเบียนรถไปเอาแล่ไม่ก็แล่ไป
เอาใจยิ้มใจยิ้ม
ไปเอาแล่ไม่ก็แล่
เอา
แล่เรามีแล่เรามีตัวเดียวเลยตัวเดียวเลยโอ้ยก็ตัวเดียว
ผม
ตัวเดียวเลย
อย่าผมทำไมผม
จับใส่ไม่รู้
ผมพี่อะไร
มันไม่มีความผิดอะไรไอ้บอลไอ้บอลไปเอาแล่มไปเอาแล่มรถมาไปไปเอาแล่มรถมาไปเอาแล่มรถมา
อยู่ไหน
ไปเอาแล่มรถมาก็แล่ไปไปเอาแล่มรถมา
ไม่เอาเราอ่ะ
ไหนแรมหลอดนี่
เอาอะไรอ่ะ
เอาแล่มรถแล่มรถอยู่นี่รถตู้ก่อนไม้เลย
เอา
รถตู้ก่อนไม้
ไม่เอาหลังคาบ้าน
เฮ้
ไม่เอาหลังคาบ้าน
โอ้
ไม่เอาหลังคาใจ
นี่ให้เขาแล่รถให้เขาแล่รถรถละถูกกฎหมายอยู่
ไม่จับกูใจอ่ะ
เฮ้โอ้
จับกูใจ
โอ้
ใจเย็นเยี่ยว
จับกูใจกูทำ
เยี่ยวเราไม่ม่วงเยี่ยวเราไม่ม่วง
กูพี่อะไร
เฮ้เฮ้
มันลุ่นเก้าบ้านแม่มันลุ่นเก้าบ้านมันไม่ผิดอะไรมันลุ่นเก้าบ้าน นี่รถทุกกันไม้เลยรถทุกกันไม้ไอ้บอลใต้คลิปไว้รถทุกกันไม้
เดี๋ยวมันเบลอนะ
ไอ้อู้จอนรถ
อย่าจับผมใจผมทำ
เขาตามไปเลย
พี่อะไร
บ้านลูก
ไอ้แม่
เขาไม่ได้หลับ
แจ้อะไรคลิปนี้
นี่เอารถทุกกันไม้
กูพี่อะไร
รถทุกกัน
มาจับกูหน้าบ้าน
ทุกกฎหมาย
โอ้อะไร
มันเปลือกเดี๋ยว
โอ้อะไรมาจับกูดิ
ขี้มันไม่ยกล้ออะไรเลย
ใช่เดี๋ยวใจ
เออ
ไปกินน้ำชาไม่
โอ้อะไรกูทำ
มีกล้องจอปิดไม่ได้ยกล้ออะไรเลย
ยกล้ออะไรกูไม่เคยยกล้อ
กล้องบ้านนะเรามีไม่ได้ยกล้ออะไรเลย
ถ่ายคลิปไว้
ถึงใส่ตำรวจ
ถ่ายคลิปไว้ชื่ออะไรบอกมา ไปเลย
รถเก้าบ้าน
รถเก้าบ้านเลยถึงกับพี่ไปดึงมา
ไปลงในบ้าน
กล้องจอปิดเรามี
ตำรวจเรียกถึงให้ตำรวจเข้าบ้าน
ไม่
นี่
อย่าลงอย่า
เปิด
เอานะ
ก็ไม่จอดรถ
นี่ถ่ายคลิปมาเดี๋ยวนี่ตอนแต่ก็รุ่นนั้น
นะ
เปิดกล้องวงจรปิด
อย่าจับผมได้
เครื่องนี้นี่ถ่ายคลิปอยู่
บอกอะไร อ่ะ บอกอะไรนี่
มึงไหนดี
ไม่อย่าจับกูใจนี่
มึงไม่มีอะไรเลยเอาตัวเดียวเลยพี่ตัวเดียวเอาตัวเดียวเลย
ไม่ได้
เอาก่อน
จับผมได้อะไรผมถามผมอยากรู้
ไอ้โว้ย
มาจับกูใจ
มีอะไรก่อนเอา
มาจับกูที่หน้าบ้าน
ก่อน
เอาได้เลย
แรงมี
ผมอยากรู้ว่าตำรวจรังแกประชาชนได้กันเลย มาจับรถกูในบ้านได้กันเลย
แล่ตายวะ
ใช่คลิปนี้ใช่เลย
เอาไอ้ดูตายตายวะมีอะไร
เออมาจับกูก่อนอะไรกูรู้หลักการบ้าน
ไหน
มึงมาเหยียบกูลง
ยาก็ไม่มีไหน
กูผิดอะไร
เอาแล่อะไรเอา
ได้อะกูตั้งไรวะกูน่ายา
ยาก็ไม่มี
จะถามกูอ่ะ
ใส่ขึ้นหน้าตาอย่าง
แล้วที่ไหนอ่ะแล้วมันกูไหนกูถามอะไรเดียว
เลี้ยงดีๆ
กูผิดอะไร
จวดไอ้โอ้
กูแลกเดียวกูแลกเดียวกูกูแลกเดียวกูแลกเดียวกูหรอ
จับมันดิจับมันดิ
ไม่ จับกูได้อะไรเดียว
รู้ยา
กูบอกเลยเนี่ยทำไมกูบอก
ป้ามันเข้าบ้านไปป้ามัน
จับกูได้
ไม่ต้องเข้าบ้านเดี๋ยวพ่อลงผัก
ไม่ลงอะไร
ไม่ได้แบบ
กูอะไร
ข้ออะไร
ฝากอารมณ์มาชิดไม่ผิวรุ่นรถขับไปอยู่ดีไปลากไปว่องมาเลย เออเพราะว่ารถเกียนจอตานอนไม่ได้ถ้ารถเกียนจอตานอน โจรนั่นหลักนี่ว่าโจรจบก็ ของในรถ
เออ
ดังนั้นเลยบอกว่ามันไม่ผิด
อำนาจอะไร
รถจอดในบ้านทุกวัน
เยอะๆนี่
ว่ามันมีโจรมาถอดของในรถ
ไม่มีอะไรเลย
อ่านกฎหมายเลยมั้งไป
ทำใจเลย เอาอ่านกฎหมายเลยกฎหมายมาตราไหนครับ เตำรวจมีสิทธิ์เข้าบ้านประชาชนได้ ข้อหาอะไรครับ เอาคำถามนะครับ
เน่งตะลุกเน่ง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 เขาทำ
ไม่ใช่ ผมอยู่หน้าบ้าน
เข้าบ้านไปเข้าบ้าน
ผมอยู่หน้าบ้านก็ยัง
บอกว่า
ไม่ได้ครับลูก
ประมาณ
จับของผมยัง มีไรกูแจ้เดี๋ยวนี้คลิปนี้
เฮ้ลูก
หัวเรื่องเอาไง มากูจะน้องเฮีย มากูจะน้องนี่มือกูบวมสิ
เจ็บแล้วเร็วดิ
ไม่จบอย่างนั้น
มือกูบวมนี่ มันกูได้ไร
มึงเงียบแต่
กูได้นะครับ
ก็ว่าเน่ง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 
เอออยู่นี่ไป
ไม่มันกูได้ครับมาที่ไหนบ้าน
มาแล้วมันผิดไรเดี๋ยวเราก็ห่วงยาเราก็ไม่มีเอาตา
อยู่ดีๆพอพี่หูรุ่นเขาแกลากออกไปเลย
น้ำคนหลากวัวมาบักเดียว
มาก็จับมันมาเลยเดี๋ยวก็ลากออกไป
เออมันยกวัวอยู่ตกหู
คลิปมี่นี่ไม่ปือคลิปมี่
ที่ตำรวจเรียกถึงตำรวจ
เขาลากเลยในเดียว
แล้วกูแก้หลอดมาตรงนี้เดียวมันที่ตีว่าไอ้กูกาบ้าน หลอดกูจนในบ้านทุกวันไม่
มารถมัน
ทำลายร่างกายเดี๋ยวแจ้งความลับทำลายร่างกาย
เคส
ลากออกไปเลยไม่อาก้นลากไอ้ลูกมาเดียวไอ้ลูกเข้าบ้านเร็ว
เคส
ไม่ใช่เดี๋ยวล็อกคอกูได้ไร กูพี่อะไรจัดมา